Extraño y quiera volver a empezar, pero es que mi mente ya te quiere olvidar. Hace que te quiera, pero la realidad ya tú estás con otro y me dolió de verdad.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไป ตั้งแคมปิ้ง ชื่ออะไรนะน้องม่อน
ทานอะไรสักอย่างนี่แหละ
ธารน้ำแคมปิ้ง อยู่ที่อำเภอแม่ลาว ทางขึ้นดอยช้างนะคะ
ธารน้ำพุแคมปิ้งอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้
ปิดไป นี่คือทางที่เราจะไป ธารชมดาวแคมปิ้ง จะเข้าไปอีก 6.9 กิโล ไปกันเลย บรรยากาศข้างทาง ว้าว โอ้ ทางสวยมากเลย ระหว่างทางเราก็จะมีรีสอร์ทให้เลือกมากมายเลยนะคะ ข้างทางก็สวยดีอ่ะ มีต้นไม้ นี่หลากสีเลย
สวยอ่ะ
มีรีสอร์ทเยอะมากเลย มีให้เลือก
ในระหว่างที่คุณแม่เราขับรถเราก็วาดรูป
สถานีวิจัยชาเหรอเมื่อกี้อ่ะ
ไหนอ่ะ
เมื่อกี้อ่ะ
อ๋อ
ว้าว เราไม่ใช่เจ้าถิ่นให้เจ้าถิ่นไปก่อนนะคะ ว้าว ที่ตั้งแคมป์เราก็ไปทางเดียวกับดอยช้างนะคะ ตรงนี้ฝนลงเม็ด โอ้ มีน้องโดดน้ำตูมตูมตูมด้วย น้ำน่าจะใส
อ่างเก็บน้ำห้วยสาร
อ่างเก็บน้ำห้วยสาร
โอ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไปแล้วเราทางเราไปแคมป์ เราต้องผ่าน พอผ่านฝายล้นน้ำมานิดเดียวก็เลี้ยวขวานะคะ เราก็จะเจอทางก็จะแคบนิดหน่อย กดออกเลย นี่ มีธารน้ำน่าจะเป็นข้างล่างนะคะแต่เรายังไม่รู้ว่า หลังไหน ลงไปตรงนี้เหรอเฮ้ยใช่แบบว่า
ไม่ใช่
นี่นะคะสรุปแล้วสองอันเมื่อกี้ไม่ใช่นะคะ <laughs> นี่แต่ของเราอยู่ตรงนี้ ธารชมดาว ถึงแล้ว จากที่เราผ่านฝายน้ำล้นเมื่อกี้เราก็เลี้ยวขวาเจอสามแยกเราเลี้ยวขวามาก็จะเป็น ธารชมดาว ข้างบนจะเป็นร้านกาแฟนะคะ เราจะต้องเดินลงไปข้างล่าง ว้าว เรามาก่อนนะคะ เราเลือก กางเต็นท์ เลือกที่นั่งได้เลย โอเคไหม โอเคไหม
โอเค
ดีเนาะ เล่นน้ำก่อนเลยไหม
มาอยากรอพ่อมาเล่นน้ำด้วย
มันจะมืด เล่นน้ำก่อนได้เลย ที่พักเราคืนนี้ โอ้ประกอบอยู่ในซิมตลอด ก็จะมีซุ้มทั้งหมด6ซุ้มนะคะเดี๋ยวเราพาไปดู ตรงนี้ตรงกลางก็จะเป็นห้องน้ำ ข้างบน จะเป็นร้านกาแฟด้วยนะคะเป็นร้านกาแฟ ทานน้ำยาวเลย เลมอนน้ำเย็นไหม เอาเลย เอาเลย
มันเหมือนเป็นอันเนี้ยมันเหมือนเป็นอะไรนะ อะไรอะเขียวๆอะแม่แรกเขียวๆมันชื่อว่าอะไร แล้ว
อยากมีส่วนร่วมเหรอคุกกี้
มัน ไม่ใช่ยุงอะมันคือตัวอะไรเนี่ยมันกัด
ใจเปล่า ใจเปล่า ใจปะคะ ยาเดี๋ยวเปียก
เริ่มกล้าแล้ว อ่ะจ้า มานี่
นี่นะคะ ทางลงไปของแคมป์เรา ก็จะลงไป เรื่อยๆ มันก็ชันอยู่นะคะ มองข้างล่างก่อน ยามเช้าของเรานะคะ อากาศสดชื่น ลมเย็นๆ ตรงโน้นก็ปิ้งอาหารเช้า เราเหมาลานกันเลยนะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัว อยู่แบบกันเอง ก่อไฟปิ้งอาหารตอนเช้า นกก็ร้อง ฟังเสียงลำธาร ตรงข้ามนั้นมีงัวแล้ว มีงัวเลี้ยงด้วยแต่เรามองไม่เห็นต้องมอง สูงๆ เพราะนี่เราลงมาริมธาร
แต่น่าจะเย็นกว่าเมื่อวานเนี่ยเพราะตอนเช้ามันยังไม่โดนแดด
เนี่ย เซนี่
เงินนะ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คอยมาดูกันว่าคราวหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนกัน บ๊ายบาย